ม สวัสดีค่ะ Welcome to Min YouTube Channel. Yeah, ดีอีกังค่ะ
Ja, vi er i gang.
Ja, det er i gang.
Vi er i gang. Nu skal jeg lige have dig.
จ้ะ go ป้าเธอแตก
Sådan.
อันนั้นมีครอบครัวนั่นก็ว่าท่านได้เม็ดดอกไม้แล้วเนี่ยแม่ป้าไม่เสียบดอกไม้ บ่แม่น
เห็นอยู่บ่อัน
อันเฮ็ดอันน้ำมันบ่ทันแล้ว
เจ้าแม่ป้ามาพอ
Mm.
มือมันเป็นเด้อโอ้หันมันมันไม่เด้อเก็บอันอันของก็โ
เจ้าบอกยังคุณอาเราเบิดเลย
ไปเลย
Så på det. Jo.
พาเรามาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยภาษาไทยเนี่ยนี่ใน เอ ไอ เอ ไอ แปลว่าได้เอาใส่แม่เส้นคุณป้าล้างก็จะเป็นติ่งดิ
Vi er
มาเด้อมาเด้อ
ขอให้กินหายเวียนหายกลับมีแต่โชคแต่ลาภแต่ความสุขความสบายไปหน้าเด้อ นั่งตั้น
Nå, det er
นั่งตั้นนี่ก็คือกันเด้อให้อยู่ดีมีแรงเด้อเออหาเงินหาคำร่ำให้รวย
Hvad skal det?
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจักซาวใบ
สาธุ
มาปันอ้ายปันน้องกินแน่
ให้มาในลำให้รวยเด้อเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเด้อให้ร่ำให้รวยให้อยู่เย็นเป็นสุขให้ดีมีแรงยืนมันยืน
เอาแล้วแล้วสิออกได้บัด
Hvad har du den her på?
Lad være med.
ม่วน
ตามอัธยาศัย
ตอนไหนก็พัดลมบ่มีเลย
ทำไมคะ
หงายมือขึ้นหงายมือขึ้น
ซ่อนเดี๋ยวค่ะ
Sådan der, okay.
ไปต้มเปื่อยตัวนี้ก็ได้
หงายมือขึ้น
Sit down lige så det. Emma. นั่งนั่งมาได้บ่เคยนั่ง
Svært.
Hvad laver de til mig?
โลดสุเนียโลด พอแล้วบ่
จอยเป็นยังบ่
สั้นสั้นสั้นสู่เด้อมาไทย
Welcome to Thailand.
Ja.
มันสั่นได้สั่น
ได้สั่นต่อเลย
นี้ อยู่ดีมีแรง เงินหาคำให้มันร่ำมันรวย
ร่ำรวยสิ นั่งเคียงมาลงบ้านเฮาโรงเรียนบ้านเฮาอยู่เด้อขับมาเองโลดซื้อเลยสั่นซื้อเคียงมาเลย
Så er det din tur. Jeg følger min arm.
ตัวเล็กเอาแขนไว้ด้วย
น้องไมเกิดรุ่นแรกแล้วลูก น้องย่านแล้วบ่ต้องเฮ็ด ไปอยู่ลูกพ่อไป
มันมาเอาไข่เอาไข่ใหม่พอมันถือ
เอาดีๆลูก
เอาข้าวเหนียว
เอานั่งไป
เออ
พ้นมือหนัก
ลูกหลานเด้อ ให้ร่ำให้รวย
ร่ำรวยว่าจังได ตั้นร่ำรวยว่าจังได ร่ำรวยร่ำรวย
ร่ำรวยให้ลืม Alle siger, du skal have mange penge.
อะไร
Jeg siger mange penge.
Okay.
Ja. Hold da lukke.
Held og lykke, ja. Det håber vi.
ฮะ
ไปเลี้ยงไปเลี้ยงซุมใดซุมใหญ่
เจ้าไปเลี้ยงหลาน
เอออันนี้เด้นี่เด้แฝดนี่เด้นี่
แฝด
อันนั้นบ่ทันได้เกิด
ผู้นี้ยังมาได้เกิดบ่แม่นจักปีแล้วบ่หกปีแล้วบ่
เอาแปรกัน ให้หลานเรียนเก่งๆเด้อ
เป็นแพทย์เป็นหมอ
ให้มีความสุขความเจริญ อายุมั่นขวัญยืนได้ให้มาให้ให้ให้ได้มาหายายอีก นะ
สาธุ
ใช่หรอกมันจักภาษาเอาอยู่
เจ้ามันกับหัวโตเด้ออย่าสิไปทางใด เป็นโฮมโพโฮมไส้ของลูกของเต้าเด้อของลูกของเมียเด้อ
มันบ่ได้ใส่ลามและของเขามา ขันไปเพิ่นได้ใส่ลามเว้า
ไปหน้าเด้อ
เฮาเอาบ่เป็น
ขวัญยืนสาธุพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รักษาเด้อ ไปใส่กันของไฟอันตรายทั้งปวงเด้อ
สาธุ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ข้างหลังเอาหมุนข้างหลังมาเนี่ย ให้จ่าข้างหลังเลยเบิ่งตา เพิ่นจังให้ทายทายเอาเมิดเพิ่นว่า
Det kommer fra sådan her, tror jeg.
อย่าสั้นน่ะ
แม็กแม็ก น้องมันบ่สบาย
แ
ข้างหลังนี่คู่นี่ลูก
น้ำมัน
ขอบคุณครับ
ให้มีความสุขความเจริญไปหน้านะลูกเอ้ย ไป กลับก็ให้ปลอดภัย
ยามไหนเฮาจะลืมข้าว
เงินหอดจานเฮาไปมาก็ได้
จักชั่วโมงตั้งนั่งเครื่อง
นั่งเครื่องเป็นสามเที่ย นั่งจากบ้านมาเมืองหลวง สี่สิบห้านาที
เกษตร
นั่งจากเมืองหลวงบ้านเขามาหอดเมืองหลวงบ้านเฮาที่เอ็ดชั่วโมง นั่งจากกรุงเทพมาบ้านเฮาอีกชั่วโมงครึ่ง
เฮาว่าคำบ่มีอีหยังสิมาอัน
ร่ำรวยนางเอ้ยมีทางหาเงินหาคำ เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเป็นตะแพงลูกก็พอดีเป็นตะแพง
ก็บ่ฮู้จักแม่ป้าจักกอดตะกี้ก็บ่คิดว่ามันสิยาก คือมันบ่ฮู้จัก
ให้เพิ่นเบิ่งไข่ดูหันไข่นะให้พ่อใหญ่เอื้อกเบิ่งดูหันไข่
ไปเบิ่งบ่เป็น
บ่ ให้นิมิตขึ้นเบิ่งเบิ่งไข่ให้เขาแน่
เอาน้องเอามาให้อันนั้น
แล้วปลูกแล้วถ้าคนจะเบิ่ง
แล้ว
กูแรงบ้างมา
บ่ทันแล้วบ่
เออ
ไปยังว่าได้ปลูก
ค่อยมาทันได้ผูกค่อยบ่ให้ทันได้ตี
ว่าแปดแต่มาเนี่ย ปลูกกับเจ้าแน่ก็ยังสองคนเพราะว่าอยู่นี่เอ้า
ยาคิดจะมัง
มาตัดไว้
โอ้ยกาแฟผู้พาไปอเมริกา
แต่อเมริกาเลย
กินแล้วบ่
อเมริกาโน่
เอาเอาได้หลายเส้นเลย
ช่องเดียว
เอาให้กว่านี้ให้กว่านี้
เขาบ่กินได้เพิ่งเดียว
เขาเขาเด้ออีหล่ะเอ้ย ให้เย็นเป็นสุขให้มีร่างกายแข็งแรงมีสติปัญญาพยาธิโรคาหลีกเลี่ยงมีไกลหายโรคหายภัยหายพยาธิหายโรคานอนหลับให้แกเราได้เงินหมื่นเงินตื่นให้แกได้เงินแสนแบนมือมาให้แกเป็นโตโคตรหายยอพันมันหายยอเบียดให้เจ้าสุขี เป็นสุขเป็นสุขเด้อ
สาธุ
เอาไปส่งไว้ให้แล้วไปกินแล้วไป
ให้คนนี้ ดีกว่าเขาดีกว่า เด้อ เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแห้งหาเงินหาข้ามหงของเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียหักกันแพงกัน จงเป็นสุขเป็นสุขเกิด
ที่ไม้อาลาดินเพลง
Ja, jo.
บอกแล้วว่ายายบอกว่าเรื่องของเธอทุกวันทุกต่างฉันต้องเป็นคนเก็บแมนถูกต้อง เนี่ย ลูกไร้บอก
นางเคียงของเรามาเราเดินมาลงบ้านเฮา
จ้าถูก
Sådan der,
มา
ต้องปากผูกแขนให้หลาน
แต่คน
ฝากกับลุงผูกแขนให้หลาน
ยังอยู่พวกมาน้ำหลังก็ได้ไปจุงไว้ มายังบ่ฮอด บ่ฮอดร้อยเอ็ดบ่
เพื่อนออกจากร้อยเอ็ด สามสี่ชั่วโมงกุละจังสิฮอด
Emma, Emma.
เอาพี่เจ้าสิเมือผูกแขนนี่แล้วเจ้าสิเมืออยู่บ่ โอ้เจ้าย่างเดี๋ยวไปตั้ง
Ikke nu, ikke nu.
ไปพุ่นแล้วอันน้อยๆหน่อยมาผูกน้ำแน่นั่น เสียแม็ก ผูกให้เสียแม็กน้ำ
Vi kan se det.
เอาบางหลามาพี่โลกให้เล็กคำเพียที่เพียมามัว ให้ตาผูกให้เยอะเดือนนั้นเลยเกิด
ที่ได้ยินข่าวว่าลมลมลมเบี้ยอยู่เป็นจังใดโอ้ยคิดอะไรให้
Skal vi her også?
เนี่ยดูมันก็ได้
เออ
ปวดขาแล้วนั่งก็ได้ เอาเสียครับนั่งไว้ ให้ตาผูกให้นี่ลูกเอา
เว้ยตัวเองนึกว่า ตามเจ้าไฟฟ้าปีนั่นเลยจ้ะมันได้เสียงก็ได้ซื้อได้พัก มา มายายผูกให้ ให้คนนี้ให้คนนี้ดีกว่าเขาคนเราเออให้เป็นเท้าเป็นนางเด้อ อีกจักสิบปีกันกลับมาเด้อ เอาเมียมาพร้อมเด้อบ่นี่
ขอบคุณครับ
คุณครับเพิ่นมาไม่หยังเลย
เพิ่นมาผูกแขนแล้วนั่น บางหลาอยากเป่าลูกโป่ง
โอ้ เป่ากระเป๋าเลย อ่าอยู่ดีไม่แห้งเลย
ขอบคุณครับ โอ้ยขี้มูกแม่ อืมเป็นหวัด
นอนเอียเป็นหวัดยาม
เข้าไปมาลุงขิดมา
เดี๋ยวให้มันลูก
เนี่ย เดี๋ยวมาอีกผู้เดียวมั่วมั่วกินมั่วฉันล่ะ เอาผูกแขนน่ะ
โอ้ยบ่เห็นเลย ตายตานี่ใส่อยู่ที่ตาหาตาผม อืมอืมแล้วคงให้เจ้า
ขอบคุณค่ะ
ขับรถไปดีๆมากๆงามๆบัด
น้องไทยเอาคนสวย
มาอยู่เหนืออยู่คิงเด้อไปเที่ยว
คนสวยผูกแขนให้อ่ะ
เหนืออยู่คิงเด้อ ให้มีความสุขความเจริญความเจ็บจะได้ความใส่จะมีเด้อทางมีดี ได้ ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยไหลมาไหลมาเทมา
ค่ะ ผูกน้องเราบอกไปมาข้ามเพียงเถอะมาที่เพียงมาหาตาพี่ลูกตาผูกให้ ของไผ่
มามานั่นมามามา ไว้มาพี่
แป๊บนึงนะแป๊บนึง
เอ้ยนางเอ้ยเห็นเรียนหนังสือเก่งๆเด้อ เป็นนายมาหายายเด้อ
เริ่มกันเลย
หยอดได้เนาะ เป็นอะไรเบาหวานความดันอะไรยังมาเป็นกัน
ผู้ว่าได้พูดหลายให้ได้บุญหลาย นั่น พูดหลายให้ได้บุญหลาย
ถูกยากก็ย้ายหลายเด่น
พี่น้องหลาย หายกว่านี้หายกว่านี้หายกว่านี้ดีกว่าเก่าดีกว่าเก่าดีกว่าเก่าเด้อขวัญเด้อไปอยู่ทางไหนเที่ยวทางไหน ให้อยู่เหนืออยู่ที่เด้อ ไปหาเที่ยวหม่องอื่นหม่องไฟเด้อ สุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเงินทองไหลมาเทมา บ่ขาดสายบ่เจ็บบ่จน ให้มีแต่ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
รางวัลที่หนึ่ง
สาธุสาธุ
ได้เถอะ หักไปหลังหลัง เอาเอา
ส่งมาเลยนะ
มือมือมือนี่ผูกแขนมืออื่นถือเลข
ดีไม่แห้งเลือด ปีหน้าปีนี้มาใหม่ มาอยู่ค่ะ
มาคือเก่า
มาคือเก่า
สาธุ เอาเอาเอาให้แม่ผูกแขนให้ลูกเอาเร็ว เอาถือตากล้องถือกล้องลูก เอาผูกแขนกันเอาโลดพอเชียวทางผุนเอา
ดีดีร่างกายแข็งแรงสุขภาพแข็งแรง
เรานั่งมาได้เราก็ยังฝืนนั่งให้ เราปวดขาแล้วเราเป็นเก้า เป็นเก้าเป็นสิบ หกปีค่ะใกล้จะหกปีแล้วล่ะวันที่ยี่สิบสี่กับหกปีเต็ม
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ
สาธุ
คุณทองมาเทมาบุญเจ็บไปจน เรื่องไปถือเลขเด้อ
คือกันนั่นล่ะให้ถือเลขเด้ออย่าจนเด้อ พากันรวยเป็นหยังอย่าพากันจน น้อยล่ะ จ้าขอบคุณค่ะคุณสวย